แปลไทยโดยเพจ แปลไปใครอ่าน ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
อาจารย์ของเจ้าพูดอะไรเกี่ยวกับข้าบ้างก็บอกเจ้าเรื่องของข้าว่ายังไง อาจารย์บอกว่าลู่หยุนเป็นคนที่พิเศษมาก หากเรามาที่ซวนหยวนเหมินแล้วเจอผู้อาวุโสลู่หยุนให้ปฏิบัติต่อเธอด้วยความเคารพเป็นพิเศษ แปลว่าภายนอกของเขาแค่ทำห่างเหินกับข้าแต่ในใจของเขายังห่วงใยข้าเสมอ เอ๊ะแต่ทำไมข้ารู้สึกว่าคนที่อาจารย์ธัญญาพูดถึงจะไม่ใช่ท่าน ทำไมจะไม่ใช่ข้าในโลกนี้จะมีใครอีกที่ชื่อลู่หยุน แล้วอีกอย่างที่ซวนหยุนเหมือนเนี่ยคนที่ชื่อลู่หยุนก็มีแค่ข้าคนเดียว ธัญญาต้องพูดถึงข้าแน่ๆโอ้ถ้าท่านเป็นลู่หยุนที่อ่อนโยนมีคุณธรรมโอบอ้อมอารีและสง่างามคนที่อาจารย์ของข้าพูดถึง แล้วทำไมท่านถึงจะฆ่าลูกศิษย์คนใหม่ของเขาล่ะ นี่หรือว่าเจ้าล่อลวงธัญญาและทำให้เขาตกหลุมรักเจ้างั้นเหรอ และข้าถูกหลอกงั้นเหรอ อะไรนี่ท่านคิดว่าข้าหลอกลวงอาจารย์ธัญญางั้นเหรอ บ้าเอ้ยผู้หญิงคนนี้มีสมองแบบไหนกัน ข้าเป็นแค่ลูกศิษย์ของเขาไม่ได้แต่งงานเขาสักหน่อย แต่ไม่ใช่ทำไมธัญญาถึงรับเจ้าเป็นลูกศิษย์และดูแลเจ้าเป็นอย่างดีแถมยังห่วงใยเจ้ามากขนาดนี้อีกด้วยล่ะ นี่มันไม่ใช่นิสัยของธัญญาเลยเจ้าจะมาบอกว่าไม่มีความสัมพันธ์ลับกับเขาอีกเหรอ ในความคิดของผู้อาวุโสลู่ยุนท่านอาจารย์ธัญญาเป็นคนแบบนั้นเหรอ เมื่อก่อนข้าเป็นคนที่ฝึกฝนทางพลังวิญญาณแต่เพราะพลังวิญญาณของข้าถูกผนึกไว้ ข้าจึงกลายเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ อาจารย์ธัญญาเป็นผู้ค้นพบพรสวรรค์ในการกลั่นยาของข้าและรับข้าเป็นลูกศิษย์และนำไปสู่การเป็นปรมาจารย์ด้านการกลั่นยา ท่านอาจารย์แค่หวังดีกับข้าทำไมท่านถึงได้ดูถูกเขาแบบนี้ ท่านอาจารย์ธัญญายังบอกอีกว่าผู้อาวุโสลู่หยุนเป็นคนที่ได้รับความเคารพอย่างสูงเป็นปรมาจารย์ที่ใครๆก็ยอมรับทั้งนั้น ข้าว่าท่านเหมาะสมกับธัญญามาก สิ่งที่เจ้าพูดก็มีเหตุผลเจ้าบอกว่าข้ากับธัญญาเหมาะสมกันเจ้าพูดจริงหรือเปล่านะ แน่นอนมันเป็นความจริง ข้าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ธัญญาท่านก็รู้ว่าที่เขาทำดีกับข้าก็เพราะว่าข้าเป็นลูกศิษย์ของเขา ท่านเข้าใจแล้วใช่ไหม ข้าขอโทษนะที่เข้าใจเจ้าผิดและเกือบจะทำร้ายเจ้าเจ้าไม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนใช่ไหม ข้าไม่เป็นไร <coughs> หลิงเซียว ไม่ต้องห่วง หลิงเซียวมีฐานการฝึกฝนระดับ6แม้เขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ข้าไม่ได้ทำลายเขา เขาไม่ตายหรอก หีผู้หญิงคนนี้ ลูกศิษย์ของตัวเองเกือบตาย บาดเจ็บสาหัสขนาดนี้ยังไม่สนใจเลย เธอจะฆ่าทุกคนที่เธอไม่ชอบ แม้จะลูกศิษย์ของตัวเองก็ตาม ถ้าคนคนนั้นมาขวางทางเธอ พระเจ้าอย่าให้ธัญญาหลงรักผู้หญิงแบบนี้เลย ข้าไม่ต้องการให้คนใจร้ายแบบนี้มาเป็นเมียของอาจารย์ข้า หลิงเซียวได้รับบาดเจ็บสาหัส ผู้อาวุโสลู่ยุนเป็นคนใจดี ท่านคงไม่นั่งดูเขาเฉยๆใช่ไหม พาเขาตามเข้ามา เที่ยงนอนของหวังสู้เฟิง มีทุกข์ก็จะหมดดอกแล้ว บาดแผลของเขาก็ได้รับการรักษาแล้ว แต่ทำไมเขายังหลับสนิทอยู่เลยอะ เขาได้รับบาดเจ็บพลังดาบระดับ8 แม้ว่าเขาจะไม่ตาย แต่มันจะทำให้เขานอนอยู่บนเตียงเป็นเวลาครึ่งเดือน ยังไงซะเขาก็เป็นคนดี เขาสู้สุดชีวิตเพื่อช่วยเจ้า เขาเป็นฮีโร่นะ เขาได้เป็นคนดีอย่างที่หลิงเซียวคิด ตอนที่ข้าช่วยเขา ข้าแค่ต้องการจะปกป้องตัวเองเท่านั้น แต่ตอนนี้ก็ช่วยเขาไว้ เขาไม่ลังเลที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อข้า ตอบแทนที่ข้าช่วยเขาเมื่อหลายเดือนก่อน เอายาออกมา เอเยเซอนี่คือยายุวัฒนะระดับ4และส่วนผสมของมันก็ล้ำค่า มันมีเก็บยาอสูร2ชนิดที่ล้ำค่ามาก มันก็แค่ยายุวัฒนะ ก็ไม่เสียดายมันเลยสักนิด จะห่วงไปทำไม ยาเม็ดนี้ไม่มีประโยชน์กับเจ้ามากนะ ประจารย์สีเงินบอกว่าถ้าเจ้าต้องการกู้พลังวิญญาณของเจ้าเจ้าจะได้รับบาดเจ็บทางร่างกายอย่างมาก ยายุตัวนี้มันจะช่วยปรับปรุงร่างกายของเจ้า ทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นได้นะ มันจะช่วยเจ้ารอดพ้นจากความตายได้ ข้ารู้ แต่ข้าไม่อยากเป็นหนี้ความรักที่หลิงเซียวมีต่อข้า สำนักกลั่นยา ให้ตายเหอะ ข้านอนไม่หลับทั้งคืนเลย ผู้หญิงเลวทรามลู่ยุนคนนั้นลากข้าเข้าไปคุยด้วยทั้งคืนเลย ถ้าไม่ใช่เพราะพวกเราชาวซี่หยุนถางจะออกจากซวนหยุนเหมือนในวันนี้ นางผู้หญิงใจร้ายคนนั้นคงไม่ยอมปล่อยข้ามาแน่ เอาหญิงเสียที่สุดข้าก็เจอเจ้า เมื่อคืนเจ้าไปไหนมา ทำไมถึงไม่มาร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่อาจารย์เหอจัดขึ้นล่ะ ข้าหลงทางนะ ตอนที่เดินไปเดินมาตอนนั้นมันดึกมากแล้ว ข้าก็เลยกลับไปที่พักเลย อ๋อ งั้นเหรอ เราไปที่ห้องโถงกันเถอะ หลังจากนี้ไม่นานหัวหน้าของส่วนยนต์เหมือนจะให้รางวัลแก่เจ้าเป็นการส่วนตัว ไอ้ดีจัง ไอ้แค่ขับลืมเรื่องสำคัญเช่นนี้ไปเลย หวังสู้เฟิง พวกเรากำลังจะออกเดินทางและกลับไปที่เมืองหยาน ข้าไม่รู้ว่าผู้อาวุโสลู่ยุนส่งข้อความให้ข้ามาที่นี่ทำไม มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อคืนเย่เสี่ยวอยู่กับข้าตลอดเวลา ข้าคุยกับเธอทั้งคืน ข้ารู้ว่าเธอแตกต่างจากที่เจ้าเขียนมาในจดหมายมากมายนะ ทำไมเจ้าถึงบอกว่าเธอยั่วยวนและหวานเสน่ห์ใส่ธัญญา เมื่อคืนที่น้องสาวของข้าหายไปมาอยู่ที่บ้านของผู้อาวุโสลู่ยุนนี่เอง ข้าก็คิดว่าเธอไปเล่นซนอยู่ที่ไหน ข้าไม่เห็นเธอเลยเมื่อคืนเนี้ย แต่ในจดหมายฉบับนั้น ข้าก็ทำตามข้อตกลงที่ทำร่วมกับผู้อาวุโสลู่ยุนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะ ท่านบอกว่าให้ข้ารายงานทุกอย่างเกี่ยวกับอาจารย์ธัญญา สิ่งที่ข้าเขียนกับสิ่งที่ข้ารู้และได้ยินมา และมีความคลาดเคลื่อนหรือไม่นั้นข้าไม่รู้ บางทีผู้อาวุโสลู่ยุนอาจจะเข้าใจเนื้อหาของจดหมายผิดไปก็ได้นะ ข้าก็ไม่อาจรู้ได้ ตู้ไห่ทาง เพราะสิ่งที่เจ้าเขียนมาในจดหมาย มันเกิดทำให้ข้าเกือบฆ่าเย่เสี่ยวเอ๋อไปแล้ว เจ้าไม่ใช่ศิษย์คนโปรดของธัญญา ถ้าเจ้าตายไปมันก็คงไม่เป็นไร เธอไม่ได้มีความสัมพันธ์ลับกับอาจารย์ธัญญา เธอกับเขากลายเป็นแค่ลูกศิษย์กับอาจารย์เท่านั้น ถ้าข้าฆ่าเธอ ธัญญาจะต้องโกรธข้ามากแน่ๆ ผู้อาวุโสลู่ยุนท่านต้องการจะฆ่าน้องสาวของข้าเองนะ ท่านจะมาโทษข้าได้ยังไง ข้าไม่รู้จริงๆว่าจดหมายของข้าจะทำให้ท่านเข้าใจผิดไปได้ขนาดนี้ ข้าแค่อยากจะบอกท่านว่าอาจารย์ปฏิบัติต่อเย่เสี่ยวเอ๋อน้องสาวคนใหม่เป็นพิเศษ นี่เจ้า หลายปีที่ผ่านมาก็ได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างให้กับเจ้า ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบยาที่เจ้าต้องการ หรือใครก็ตามที่เจ้าอยากจะฆ่า ข้าเป็นคนจัดการให้เจ้า นั่นก็เพราะว่าเจ้าเป็นลูกศิษย์ของท่านธัญญา อะ นี่คือพลังวิญญาณของเธองั้นเหรอ สิ่งที่ข้าขอคือให้เจ้าเขียนสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวของธัญญา ข้าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นรอบตัวเขาบ้าง ตู้ไห่ทางเนื่องจากความร่วมมือที่ผ่านมาของเราน่าพอใจมาก ข้าหวังว่า ในอนาคตเจ้าอย่าบอกข้าในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงอีก แน่นอนเพียงแต่ว่า ณห้องโถงส่วนหยวนเหมิน ปรมาจารย์เซียงจูนมาแล้ว หัวหน้าของซุนหยุนเหมิน เข่อเซียนซุน เขาเป็นบุคคลลึกลับทางการฝึกฝนอยู่ระดับที่ 9 และความแข็งแกร่งของเขาต่ำกว่าปรมาจารย์ใหญ่ของซี่ยุนถางเท่านั้น เขาเป็นหนึ่งในผู้มีอำนาจที่ดีที่สุดในอาณาจักรหยาน และแม้แต่ในทวีปเชียงหลิงทั้งหมด เซียนยุนระดับ 9 นั้นไม่ธรรมดาจริงๆ แม้เขาจะอยู่ห่างไกลมากแต่ร่างกายของเขาก็แสดงพลังออกมาได้แข็งแกร่ง นี่คือโสมที่เป็นรางวัลสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ เย่เสี่ยวเอ๋อจะต้องเก็บมันไว้ให้ดี ขอแสดงความยินดีกับปรมาจารย์เซียนยุน เย่เสี่ยวเอ๋อเย่เสี่ยวเอ๋อ ข้าดีใจที่เห็นว่าเจ้าสบายดี ข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจู่ๆ ข้าก็หมดสติไปเมื่อวานนี้ พอตื่นขึ้นมาวันนี้ ก็รู้ว่าเจ้ากำลังจะจากไปแล้ว โชคดีที่ข้ามาพบเจ้าได้ทันเวลาพอดี ข้าสบายดี ถ้าเจ้ามีเวลาอย่าลืมแวะไปหาข้าที่เมืองหยานบ้างนะ พอถึงตอนนั้นข้าฟื้นฟูพลังวิญญาณได้แล้ว เรามาคุยกันอีกรอบ ตกลงตามนี้ นี่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่ข้าเตรียมไว้เจ้าโดยเฉพาะเพื่อชัยชนะของเจ้าในการแข่งขันปรุงยา ขอบใจเจ้ามาก หนึ่งตัวดีระวังไว้เถอะ ไม่ช้าก็เร็วข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้